อ๋อตี บุกเลยนะ
กูเคยกลัวใครเนี่ย
ไอ้ตะกี้ใครตกน้ำมีคนรับหรือยัง
น้องมา cover พี่ดิ
มีคนรับยังพอกูเรียกแล้วเงียบ
พี่ตีนับไปหรือยังนับพี่นั่นเข้าไปเลยก็ได้เดี๋ยวตีนับให้
นี่เข้านะ
ที่เหลือ
อาตี๋กินยาการเก็บเลยครับอาตี๋ กินยาการเก็บแล้วจะไม่โดนยิงล้ม เชื่อผม
ขาดเท่าไหร่เป็นตอน
นี่เรื่องจริง
ครบแล้วไม่ต้องเข้าแล้วนะเกินคนที่วิ่งเข้าไปท้ายสุดอ่ะ
จะเป็นจนตายร้องไห้งง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จะกินไหมเดี๋ยวมาดิ
นี่ไง
เดี๋ยวพี่
2,190,000
จบนี่ใครอยากได้กินมารอที่ข้างล่างเลยนะ
อ้าวอ้าว ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แฮท
พี่เปาไม่ซื้อ skin เหรอ เอาคิดเกมเนี่ย
มึงก็บอกก็ซื้อให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่
ต้อมเลยเหรอพี่ไม่รอมันเข้ามาตีก่อนนะ
ไม่มึงมีหน้าที่ protect กูไง
อ้าวอันนี้มันได้เงินเยอะขนาดนั้นเลย
สวยไหม
มันได้ของที่
สวยเด้
นายดูหิวหิวไอ้นี่ไม่รอลงรอเล่นก่อนเลยเหรอ
พี่เปาเขาใช้ skin อะไรเนี่ย skin M9 ทอง PB เหรอ
กี่ชั่วโมง
M9 ทองนานแล้วเนี่ย
M9 ทอง PB เหรอ
อ้าวสวัสดีครับอาตี๋
มาไล่เหี้ย
มาลากุสลามครับ
เฮ้ยมานะมา
วันพี่ตีวันนั้นผมตามพี่ไปเล่นกระบี่อ่ะ
กูอาตี๋นะ
มาเด้ออาตี๋มาเด้อ
พี่ตีวันนั้นผมตามพี่ไปเล่นกระบี่มือหนึ่งอะไรของพี่อ่ะในโรบอกกับพี่ตี
ใช่เหรอมึงใคร
ใช่ตามกระบี่มือหนึ่งไปอ่ะวันนั้น
ใครว่านอนชักกระเดี่ยวโอ้โหไอ้เหี้ย
ตายหลบหลบ
โว้ยเอ้ย เราสงสารมึงจริงกาแฟไม่มีเลยวะน้อง
ปืนเขาฟรีจัดเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรานอนกระเดี่ยวหิวกาแฟอยู่คนนึงนี่
มาโดมเป็นผู้พิทักษ์ปกครองเอง ผมหาไปหาที่เรเบลมาไม่ก็ไม่มีใครเลย
เต็มยังอ่ะ
สวย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ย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 
ผมคุ้มกันผมคุ้มกันผมคุ้มกัน
เฮ้ยเพื่อนเราโดนซ้ำอยู่ โอ้ไอเวทตาย แล้วกูโดน
เฮ้ย
นักรบนี่
โอเคโอเคเอ้ยพี่ไปชุบ
มีแต่นัก
เพื่อนเลยดิเฮ้ยใครมันใส่กางเกงยีนสีฟ้าวะ
มึงไม่เห็นเหรอไอ้ควายตายห่ากันหมด
กางเกงยีนสีฟ้าไม่ชุบเพื่อนเลย
เวทมึงตื่น
พี่มีแฟนไหมเนี่ยพี่เต๋
ก็ง่วงอ่ะกูมี
อ่ะจุกใครวะ ไม่ชูเพื่อนอ่ะมึงดูดิ
โคตรมึงมั้งไอ้เหี้ย
พี่มาดีตาย
เปล่า มึงตีกูทำไมมึงเอามันดิเออสวย
ลุยใต้
เฮ้ยเขาชุบ
โอ้เจ็บจัดโอ้มันเจ็บจัด เจ็บจัดน้องเจ็บจัด เจ็บไปเจ็บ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 มากเจ็บมาก
ครับ combo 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 ครับอาตี๋อาตี๋ combo ครับ
เจ็บมากโอ้ถีบกูอีก เออโอ้
พี่ต่อยต่อเลยพี่ต่อยต่อเดี๋ยวผมชุบให้พี่ต่อยต่อ
กูท่อ
ไปศพเดี๋ยวผมชุบให้
ไปจูกับพี่เปาตาย
โอ้ไปสอง
ในวอมีใครยืนอยู่กับหลาดกลางคุยอยู่กับหญิงไหม
ตายเป็นร้อย
รีหมดแล้ว
เขาเล่นที่นี่กันหมดตอดเอ้ย
กันหมดแล้วยิงให้หน่อย
มีดต่อ
เราจะหมด
อันแทงหน่อยอันเจียตาย
โอ้
เดี๋ยวเล็กรีให้พี่รีแล้วเล่นต่อเลย
กูเหนื่อยวะ ไอเวทตายไอซอตายไอซอนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะเว้ย ไอเฮียเล่น GTA มากี่ปีมันไม่มีประโยชน์เลยว่ะ มันพึ่งพาไม่ได้เลยซออ่ะ มันต้องเป็นภาระไอเวทหรือว่าเป็นภาระพี่ในการต้องไปชุบอ่ะ ไอเฮีย โดนเขาตีตายดวล1-1ไม้มันไม่ควรแพ้เว้ยซออ่ะ มันควรชนะ หลักสูตรง่ายๆดวลหนึ่งไม้ให้ชนะเป็นยังไงไปดูมันไม่ search ว่า YouTube อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ไหนเราตะโกนเรียกว่าฮีโร่จุกหน่อย
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมตีพีเตอร์เฟลเนี่ยฮะจะต่อยอยู่คนเดียวเลยจะเล่นมันอยู่คนเดียวเลย ไม่ใช่ตีพีเตอร์เฟลนะตี what the fuck ตี what the fuck อ่ะ
เล่นอย่างโง่
ไม่ให้คนอื่นเล่นอ่ะเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำให้เวทตายไอ้เหี้ยกู
ไปเลยไป
ชุบก็ไม่ชุบสักทีจะช้อนแม่งอยู่นั่นแหละ
อย่างควาย
เลิกเล่นนะสนับขอร้องเลย
ไอ้เหี้ย
ผมไหว้
เลิกเล่นทำไมอะมึงดวล1-1มึงยังแพ้
เพื่อนเรานี่หว่าพี่จุกพี่ไม่ชุบ
ไอ้เวทไง
ไอ้เหี้ย
โอ้
จุกแม่งมึนจังวะ
โอ้แล้วแม่ง พี่จุกระวัง พี่จุกผมเองพี่จุกเอ้ยเดี๋ยวคอมโบกับพี่ตียมทูต
เฮ้ยเอาเพื่อนมาชุบด้วยนะถ้าตายอ่ะ เอามาชุบเลยอ่ะ ตายแล้วปะตายแล้วปะตายแล้วปื๊ด
ยังไม่ตาย
ไปได้ออกซ้ำไม่ตายให้
ไอ้สอแม่งตายอีกแล้วมึงดูดิประโยชน์แม่งไม่มีเลย
อะไรบอกว่าอะไรบอกว่าอย่าถือสนับถือปืนอย่าถือสนับ
ไม้มึงยังตายเลยกูถือสนับกูยังไม่ตายเลยเนี่ย
อะไรแล้วไม่ดูตอนที่ทำดีอ่ะพลาดครั้งเดียวแม่งซ้ำกูใหญ่เลย
เออปิดดิปิดดิไอ้ซอปิดดิเอา โอ้โอ้ดูนั่นเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาซอ
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
นี่ไงเห็นไหม
มันตื่นเนี่ยมันตื่นเนี่ยมันตื่นเนี่ย
ไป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 ยิงอยู่ยิงอยู่อย่าต่อยอย่าต่อยยิงล่วง
ไอ้เหี้ย
ทำเอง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 
อ่ะกี่ไม้โอเค
โอ้ยมันดูดใครเอ้ย
ทำอะไรทำอะไร
มาพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
นะครับนะครับ
เกาะเหลือสองตัว โอ้ใครตายกันหมด
ไม่เหลือสองตัว
ตีเองดิแย่งกันเล่นนะดิ
เหลือสองเหลือเจ็ดนั้นนะเหลือเจ็ดนั้นนะรอล่ำนะ
ไม่ขอตัวนึงต่อหมดแล้ว
อาตี๋ถือปืนอาตี๋ถือปืน
โอ้ย
ไม่
ยิงคมจัด
เดี๋ยวล้วงอาตี๋ให้
ล่วง
อ่ะเดี๋ยวใครตีหลังไอ้สัตว์ ล้วงหลังเฮียเลยอ่ะ
ตายไปไปอีก
ล่วง ล่วง
ตายตายต่อ
ไปกระจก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 จุบเพื่อนจุบเพื่อนจุบเพื่อน จุบเพื่อนจุบเพื่อน จุบเพื่อน
ยาหมดยาหมด
จุบเพื่อน
มึงจะง้างปืนทำเฮียอะไรไม่มึงไม่หยิบไปจะเอาเอา
ล่วง
เปล่าเพื่อนมึงต้องรอด ไอ้เหี้ยจุกอย่างแฮดอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราตายกันหมดอ่ะทำไมเราตายกันหมดอ่ะ
รัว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 
เป็นไรวะเนี่ย เอ้าเกาะใช้ไม่ได้เหรอแชท
จุบเพื่อนทำอะไรจุบเพื่อน
เกาะมันหมด
จุบเพื่อนไปไหน
เกาะมันหมด
จุบเพื่อนไล่ต่อยดิไล่ต่อยดิจุบเพื่อน
เอ็ดมาน้องพี่ชุบเอง ไอ้สอ
สวยครับเรียวสเต็ปแซะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ
อ๋อสเต็ปโหดน้องชาย
เยอะวะรอดรอด
จุบเพื่อน
ไอ้จุกเหมือนแม่งมึนนะไอ้จุก
กูอยู่ในเสากูอยู่ในเสา
เลาะ
ตาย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 อีกตาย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 อีกจุบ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 อาตีอาตีดูอาตีดูอาตีดูตอนมีคุณประโยชน์หรือยัง
มาแล้ว
นอนทำไม
มันมาแล้ว
เฮ้ย จุบต่อด้วยเดี๋ยวจะปิดเอง
อุ้ยไอซอเอานะไอซอเอาอยู่นะ
เห็นยังเห็นยังซอปิดตัวชุบด้วยตีตีซอเห็นยังเห็นยัง เก็บไปสามเมื่อกี้
ของโปรดประโยชน์เริ่มเยอะไอซอ ดีมากน้อง
สวย ขอมาชุบนะขอมาชุบนะ
ชุบเพื่อนก่อนต้องแบกต้องช่วยชุบแล้วเพื่อนนอนเยอะจัด
เดี๋ยวเล่นให้เล่นให้ชุบไปเลยชุบไปเลยพวกตัว support อ่ะ
ฮะพวกตัว support เฮียอะไรสัตว์เฮียนี่ มึงชุบใครอ่ะไอ้ยอดชุบใคร
ตีให้ไหมตีให้ไหมตีให้อีกแล้วหนึ่งหัวเมื่อกี้ตีแล้ว มาต่อ
เยอะเลยโอ้เกาะหมด เปล่าเพื่อนมีเกาะแบ่งปะ
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
อยู่กันสองคน
คนเหลือ5ตัวไอสัตว์เอ้ย
เอามา2ตัว2กับ3แบ่งกันโอเค
สวยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วใจเย็นจะหมดแล้วจะหมดแล้วสวย
ไว้นู่นชุบนี่ชุบ
เหลือข้างหลังเหลือข้างหลังบ้างเหลือข้างหลังบ้างเหลือข้างหลัง
นี่
โอ้อาติไม่รู้จะถือขี้อะไรถือสนับอีกแล้วอาติถือสนับอีกแล้วเป็นเรื่องแล้วไอ้หยาเป็นเรื่องแล้ว
สับเลยสับเลยมาดิตาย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  อ่ะปิดดิอ่ะปิด ปิด ตื่น
อ๋อตีอาติยืนดูอะไรอาติ ไปไปไป นี่ไง ไงคอมโบซอตีเอาป่ะเอาเรื่องจัดเลยป่ะ
เอาเรื่อง สวย
สวยสวยไปเอาตายช่ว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 ยไอเลียวตาย
พี่ตีขอก้อนหน่อยพี่ตีก้อนหมด
เลียวตาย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 
811ครับพี่ขอยาด้วยพี่ขอยา
พี่เปาชุบแล้วครับพี่เปาชุบแล้วครับเลียวตายเลียวตายพี่เปาชุบแล้วพี่เลียวตายตาย ชุบเลียวชุบเลียวให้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 
และไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมา
แล้วเพื่อนเราหายไปไหน
รัวกว่านี้ก็ต้องตาม
ไอ้จุกไปไหนอะ ไอ้จุกไปไหนอะ
ไม่รู้เนี่ย หายไปตั้งเยอะ
มาเช
ค่อยเล่นนะ
กูตายโอ้ กูแตก กูมาล้วงหลังให้เพราะปืนมันเยอะอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โหเป่าเกาะหมดปะ พัดปิด พัดปิด พัด ปิด โอ้เพื่อนเราตายนู้นพัด มาดี
มาดีพี่มาดีมานี่มานี่มานี่ เออชูว่าตีชูว่า
ปิดตัวชุบหนึ่งคน ปิดตัวชุบหนึ่งคนปิดตัวชุบหนึ่งคน
กูต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิง ยิง
ถึงเวลากูเล่นปืนละ
ยิงให้ ยิงให้
กูไม่มีเป้าไอ้สัตว์ กูมองที่หนึ่ง มา โอ้โหตรงนู้นมาอีกไอ้เหี้ย โอ้พ่อมึงอ่ะโอ้ยยิงโดนเฉยเลยไอ้เหี้ย ยิงโดนเฉยเลยไอ้สัตว์กูยิงใครเนี่ย ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นโอ้กูโดนยิงไอ้สัตว์เอ้ย คุย กูยิงใครโดนเนี่ย ไม่มีเป้าทุกคน โอ้ ไอ้เหี้ยเราชนะยังไม่ชนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นเสื้อขาว
ยังอยู่อีกเหรอไปอาตีถือปืนอาตีถือสนับอาตีถือสนับ มันจะชิบหายกันหมดอย่า อาตีเล่นสนับ
หนึ่งหนึ่งขาอย่าแข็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 ง ไว้ขาอย่าแข็งขาอย่าแข็งขาอย่าแข็งซอยอย่าขาอย่าแข็ง ไอวอลต้องมี
อาตีเล่นสนับอาตีเล่นสนับอาตีเล่นสนับ ฝึกไม้ไว้นะ
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่าเล่นมั่ว
พี่เปาเลยต้องพี่เปา
เล่น
รัวอยู่
ไอ้พาร์ทกูไม่มียาเลยควายเอ้ย ของไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเล่นนี่กี่แก๊งเนี่ยไอ้สัตว์นอนกันตรงเนี้ย กี่พันเนี่ยไอ้เหี้ยกี่พันคนเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นล้าน อยู่กันเป็นล้านตรงเนี้ย เฮ้ยสีเทาเอาไปชุบเพื่อนอ่ะ เอ้า เฮ้ยสีเทาชุบเพื่อนอ่ะ เฮ้ยสีเทาตื่นหมดเลย
เฮ้ยลีอีกแล้ว
เฮ้ยสีเทาตื่นหมดเลย ฝั่งขวาขวาตื่นหมดเลย
เจเคฟังพี่เจเคฟังพี่
สีเทาตื่นหมดเลย เจ็บเจ็บ ดัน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 
ยอดสวยยอด
มีปืนแล้วมีปืนแล้ว
ยอด
ดันหน่อย
ขวามือยิงเล่นขวามือขวามือเดี๋ยวผมเล่นให้พี่ตีเล่นหน่อยปืน
กูโดนยิงกูโดนยิง
เอาไปเปายิงให้หน่อยพี่ขวามือหน่อยนะปืนอ่ะ
แม่งรีไปรีมามึงดูดิซ้ายชุบอยู่แล้ว
เจ็บมาก
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อน
ตายครับตาย
เฮ้ยใครได้โอ้โหมาอีกสอง
หมดยังไม่หมด
แล้วขวาอีกแล้วขวาอีกเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับค่อยเล่นนะครับค่อยเล่นนะครับ
ตายเนี่ยเอ้า
อย่าเล่นสนามอย่าเล่นสนาม
อย่าเล่นสนาม
เราจะชิบหาย
อย่าเล่น
สนามเราจะซวยกันหมด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ความชิบหายของเรา
เปลี่ยนมีด อย่าเล่นสนามสิใครเล่นสนามมา
บอกว่าอย่าเล่นสนาม
อย่าตีกูไอ้สัตว์อย่ากูหมด
คนซ่อมพี่มีคนซ่อม
เฮ้ยมีคนเนียนแอบซ่อมเฮ้ยมีคนเนียนแอบซ่อม
หลังไปอีกสิ หลังไปอีกสิ
เอ็นของหมดแล้ว ของหมด
ตายแล้วหมดแล้วเนี่ยเสื้อ
แท้
เปลี่ยนมีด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 ตายเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดตายเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเอ้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
ไอ้ใครก็ได้งัดหน่อย
เหลืออยู่
หน่อยพี่โดนบั๊ก
ซ่อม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 
มีซ่อมเลยอ่ะใครมีซ่อม
มีแต่ช้อนไม่ได้เอาซ่อมมา
ซ่อมแล้วพี่853ไม่853
ไอ้เล่นสนับไม่ฟังพี่เลยนะไฟอ่ะวงไฟไม่ฟังพี่นะใครเล่นสนับอ่ะ พี่ขอคุยนะนอกวงอ่ะขอคุยเลยนะ
พ่อมึงไงที่เล่นน่ะไอสัตว์โคตรพ่อมึงด้วย เฮียนี่ แม่งอยู่ทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ยไอ้เฮีย ชนะเราชนะทั้งเมืองอะ
ไม่ตายสวย ผมเองเดี๋ยวซ้ำให้ดูเนี่ยมันซ้ำยังไงเนี่ยมันนี่ไง มันนี่ไงมันอย่างนี้ไงมันอย่างนี้ไงมันอย่างนี้ มันอย่างนี้ไง
ทำให้ภูมิใจนะ
นอนยาวอ่ะ
มันแบบนี้ไง
เฮ้ยออกวงแล้วเข้าไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไหนอ้อนไม่ได้เล่นเหรอ
จบแล้ว
คือคนสุดท้ายที่เข้ามาแล้ว
เฮ้ย มันมีแบบเหมือนโปรลีกปะเหมือนเวลาเราลงแข่งแล้วแบบแบนอาวุธได้อะผมจะแบนสนับก่อนเลยอะอันดับแรกอะ
กูจะแบนไม้ขาวก่อนเลยไม้ที่มันไม่มี skin อะ
โอ้โหอะไรเอาไปอย่างเยอะสนับแม่งต่อยไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรเลยอะเหมือนชีวิตนี้เกิดมาเพื่อต่อยอย่างเดียวอะตีวัตฟักอะ
กูต่อยหมดอะต่อยมึงด้วยไอ้เหี้ย